อ้าวก่อนไปโรงเรียนมื้อนี้มาส้มสวนก่อน
น้ำมันพ่อปิดแล้วนี่
<laughs> เอ้ยสวนสวนสวนบักฮวงสวนบักฮวง
เอาไปไทยเราใส่มันพ่อปิดแล้วมันปิดให้
สวนบักฮวงกำลังให้สปริงเกอร์น้ำสปริงกำลังให้น้ำโดยสปริงเกอร์ สวนมะละกอลุงพลหนอนนก ไข่มุกฟาร์ม อยู่ในนี้มีหยังแน่นี่ มีผักหวาน โอ้ปิดน้ำแล้วติพ่อ มีผักหวานกำลังปรุงป้าดผักหวานกำลังปรุงละโอเคเราได้ผักหวานได้นี่เด้อ ดูยอดผักหวานกำลัง โอ้ยอดผักหวานยอดผักหวาน โอ้กำลังปรุงแล้วกำลังปรุงแล้ว กำลังปรุงแล้ว
พักเก็บแล้วคือบอกใส่ถุง
เอาอยู่เงาบักฮวงมีบักอื้อ โอ้อยู่เงาบักฮวงมีบักอื้อเอาบักอื้อหน่อยบักอื้อหน่อยบักอื้อหน่อยโอ้สุดยอดเลย ใต้เงาบักฮวง ปลูกบักฮวงประมาณร้อยห้าสิบต้นแต่ว่าอยู่น้ำเงาบักฮวง ใส่บักอื้อ บักอื้อนี่ก็เป็นอาหารของหนอนคือกัน เนี่ย กำลังงามละ บักอื้อหน่อยกำลังเป็นละ จักหน่อยไปสิกินบักอื้อ เมื่อนี่นอนกินผักนอนบ่กินบักฮุง สวนปลอดสาร สวนปลอดสาร หลายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยโอ้ต้นนี้ ใส่ทึ่ง ใส่ทึ่ง อ่าโอ้ผักหวานยอดนี่กำลังงามแล้ว นี่ ใส่ สารเสริม ทางดิน ใส่สารเสริมทางดิน เขาเรียกว่าฮอร์โมนฮอร์โมนไข่เนาะ อืมเห็นปะ อันนี้ใส่พื้นดิน ย่อยสลาย ขี้กระเดียนร้ายขนาด แต่ว่าฉีดพ่นทุกเจ็ดวันด้วย สารเสริมประสิทธิภาพพืช ไบเน็ตยูเนียนโก ไคโตแมก นี่มีสามเขาเอ่นว่า มีสามขวดมีสามขวดฉีดพ่น เนี่ยมีสามขวด เนี่ยโอ้ใกล้สิเบิดแล้ว <laughs> จากบริษัทไบเน็ตยูเนียนโก นี่สามขวดนี้เด้อผู้ใดสนใจติดต่อมาเลย ปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์